ดูดวงชาวราศีธนู เงียบไว้นะ จะทุบให้เละคนร้าย ชาวราศีธนูเงียบเงียบไว้ ยักษ์ตามช่วยเหลือ ปกปักคุ้มครองรักษาหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด จะทุบให้เละ เหมือนแมลงสาบ ครับคนคิดร้ายแบบนี้ต้องจัดหนักจัดเต็ม อย่าให้มันรอดหนีนะครับหนีพ้นไปได้ ในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงนะครับในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาสนับสนุนค้ำชู ฟ้าผ่า The Tower เปรี้ยงเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว ครับสิ่งดีๆเข้ามาบังเกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันได้พัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายเตรียมตัวพระราชาส่งมอบถ้วยทองแปลว่าดวงชะตาของท่านจะมีโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล ครับแต่เรื่องราวต่างๆให้ท่านระวังให้ดีจงเงียบเอาไว้ใครที่บางคนที่กลั่นแกล้งท่านอยู่ ครับอยู่เฉยๆเดี๋ยวได้เละแน่ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนามีการชิงไหวชิงพริบมีการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายดวงชะตาจะเปิด ชะตาชีวิตสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังให้ท่านประดิษฐ์ประดอยการรีเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี The Emerald บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาดวงชะตาจะเปิด เพราะนั้นดวงชะตาของท่านเป็นนักรบเก่าแต่ปัญหาต่างๆที่ไปเกิดขึ้นในชาตินี้มันไม่ใช่เรื่องของท่าน เพราะฉะนั้นใครบางคนที่เข้ามาร้ายเดี๋ยวตกตำแหน่งยักษ์จะปราบศัตรูหมู่มารให้แก่ท่าน เพราะนั้นให้ท่านอยู่เงียบๆไม่ต้องพูดใดทั้งสิ้นโชคชะตาของท่านจะโดนยัดเยียดความเป็นยาจก นะผมก็คือโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาในช่วงชะตามีจังหวะของมันอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งใดที่เข้ามาท่านควรที่จะต้องรับเอาไว้ นะครับรับเอาไว้อย่าปฏิเสธนะถ้าเป็นเรื่องราวต่างๆการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะไม่ว่าจะเป็นเงินทองบารมีวาสนาใครบางคนจะมอบให้แก่ท่านท่านจงรับเอาไว้อย่าปฏิเสธอย่าเยอะน้อยรับให้หมดครับ นะผมท่านจะได้ค้นพบได้เจอ partner ที่ดีได้เจอเพื่อนเก่าเข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตา ดวงชะตาแบบนี้กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น นะผมในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โอกาสทองโอกาสดีเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม อัศวินขี่ม้าถือเหรียญนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาไขก็ฉุดท่านไม่อยู่จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับ
ราศีธนูเป็นราศีที่มีความเข้มแข็งมุ่งมั่น และเป็นที่พึ่งพาของคนรอบข้างเสมอในเดือนนี้ชาวราศีธนูจะพบกับความท้าทาย และโอกาสใหม่ๆ ในหลายด้านของชีวิตทั้งการงานการเงิน และความสัมพันธ์มาดูรายละเอียด ในแต่ละด้านกัน ด้านการงาน ในเดือนนี้การงานของชาวราศีธนูจะมีความเข้มข้นและท้าทายมากขึ้น คุณจะพบว่าตัวเองต้องรับผิดชอบงานมากกว่าปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งงานที่ต้องทำแทนเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้า 4. ความสามารถและความเชี่ยวชาญของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ทำให้คุณได้รับความไว้วางใจให้รับผิดชอบโปรเจกต์สำคัญ แม้ว่าปริมาณงานจะมากขึ้นแต่คุณจะสามารถจัดการได้ด้วยประสิทธิภาพที่สูงกว่าเป้าหมาย 1. ความสำเร็จ เริ่มฉายแววและคุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นหรือปรับตำแหน่งในอนาคตอันใกล้ 1-5 อย่างไรก็ตามคุณอาจพบกับปัญหาจุกจิกในการทำงาน โดยเฉพาะจากลูกน้อง หรือเพื่อนร่วมทีมที่อาจทำงานได้ไม่ตรงตามความคาดหวังของคุณ 4. ในสถานการณ์เช่นนี้คุณควรใช้ความอดทน และทักษะการสื่อสารที่ดีเพื่อแก้ไขปัญหา ข้อแนะนำสำหรับการทำงานในเดือนนี้ 1. พยายามควบคุมความใจร้อนของคุณ 1 2. ใช้ประสบการณ์และสติในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น 4 3. หาเวลาพักผ่อนและผ่อนคลายบ้างเพื่อรักษาสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว ด้านการเงิน ในด้านการเงินชาวราศีธนูจะพบกับสถานการณ์ที่ค่อนข้างผันผวน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบว่ารายจ่ายมีมากกว่ารายรับทำให้ต้องหมุนเงินอย่างระมัดระวัง 3. อย่างไรก็ตามสถานการณ์จะดีขึ้นในช่วงกลางถึงปลายเดือน คุณมีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ จากการดำเนินธุรกิจ หรือการลงทุน 2. แต่ควรระมัดระวังและศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนในหุ้น หรือกองทุนรวมเพื่อป้องกันความเสี่ยง จากการขาดทุน ในเดือนนี้คุณอาจได้รับความช่วยเหลือทางการเงินจากเพศตรงข้าม 4. แต่ควรระวังการก่อหนี้หรือการค้ำประกันให้ผู้อื่น 1. การวางแผนการเงินระยะยาวเป็นสิ่งสำคัญ ควรจัดการการเงินให้เป็นระบบและแข็งแรงเพื่อความมั่นคงในอนาคต ข้อแนะนำสำหรับการเงินในเดือนนี้ 1. จัดทำงบประมาณและติดตามค่าใช้จ่ายอย่างใกล้ชิด 2. หาช่องทางเพิ่มรายได้ใหม่ๆ นอกเหนือจากงานประจำ 3. เก็บออมเงินสำรองไว้สำหรับค่าใช้จ่ายฉุกเฉิน 4. ศึกษาข้อมูลการลงทุนอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ ด้านการเรียน สำหรับชาวราศีธนูที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทาย แต่มีโอกาสที่ดีคุณจะพบว่าตัวเองมีความมุ่งมั่นและพลังในการเรียนรู้มากขึ้น ความสามารถในการจดจำและวิเคราะห์ข้อมูลจะดีเป็นพิเศษ ทำให้คุณสามารถเข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนได้ง่ายขึ้น อย่างไรก็ตามคุณอาจพบกับความกดดัน จากปริมาณงานที่มากขึ้น ทั้งการบ้านรายงานและการสอบคุณจำเป็นต้องจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อรับมือกับภาระงานที่เพิ่มขึ้น ข้อแนะนำสำหรับการเรียนในเดือนนี้ 1. วางแผนการเรียนและจัดตารางเวลาให้เหมาะสม 2. หาเวลาทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอ 3. ไม่ลังเลที่จะขอความช่วยเหลือจากอาจารย์หรือเพื่อนเมื่อมีปัญหาในการเรียน 4. พักผ่อนให้เพียงพอเพื่อรักษาสมดุลระหว่างการเรียนและการดูแลสุขภาพ ยอดค้าขาย สำหรับชาวราศีธนูที่ประกอบอาชีพค้าขาย หรือธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นยอดขายมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะในช่วงกลางเดือน 2. คุณจะพบว่ามีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่องทำให้รายได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว อย่างไรก็ตามควรระวังว่าช่วงเวลาแห่งความรุ่งเรืองนี้อาจไม่ยาวนานยอดขายอาจกลับมาอยู่ในระดับปกติในช่วงปลายเดือน ดังนั้นการบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียนและการวางแผนธุรกิจระยะยาวจึงเป็นสิ่งสำคัญ ข้อแนะนำสำหรับการค้าขายในเดือนนี้ 1. ใช้ประโยชน์จากช่วงเวลาที่ยอดขายดีเพื่อสร้างฐานลูกค้าที่แข็งแกร่ง 2. พิจารณาการขยายธุรกิจหรือเพิ่มสินค้าใหม่ๆ เพื่อรองรับความต้องการของลูกค้า 3. บริหารสต็อกสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพเพื่อรองรับยอดขายที่เพิ่มขึ้น 4. เก็บออมกำไรส่วนหนึ่งไว้สำหรับช่วงที่ยอดขายอาจชะลอตัว โดยสรุปเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ท้าทายแต่เต็มไปด้วยโอกาสสำหรับชาวราศีธนูทั้งในด้านการงานการเงินการเรียนและการค้าขายความสำเร็จ จะมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นการรักษาสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่าลืมหาเวลาพักผ่อนและดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยการทำบุญหรือการช่วยเหลือผู้อื่นอาจช่วยเสริมดวง และสร้างพลังบวกให้กับชีวิตของคุณในเดือนนี้ ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวราศีธนูที่มีคู่แล้วเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความหวานชื่น และความเข้าใจกันมากขึ้นคุณและคู่รักของคุณจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ ที่กำลังจะมาถึง 3. การพาครอบครัวหรือคนรักไปเที่ยวพักผ่อน จะเป็นรางวัลชีวิตที่ดีสำหรับทั้งคู่ช่วยเติมเต็มความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่อาจฟุ่มเฟือยเกินไปแม้ว่าการทำเซอร์ไพรส์หรือให้ของขวัญแก่กันจะเป็นสิ่งที่ดีแต่ควรคำนึงถึงความพอดีด้วย 1. การแสดงความรักและความเอาใจใส่ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากเสมอไปบางครั้งการใช้เวลาด้วยกันอย่างมีคุณภาพก็มีค่ามากกว่าของขวัญราคาแพง นอกจากนี้ยังมีแนวโน้มที่ดีในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ผ่านการเดินทางระยะสั้นด้วยกัน 4. การออกไปผจญภัย หรือเปลี่ยนบรรยากาศจะช่วยให้คุณและคู่รักได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆร่วมกันเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ดีควรระวังการแสดงอารมณ์ เบื่อ หรือไม่สนใจภาระหน้าที่การงานของตนเองเพราะอาจทำให้คู่ครองเกิดความหวาดระแวงและนำไปสู่การทะเลาะวิวาทได้ 1. การรักษาสมดุลระหว่างชีวิตส่วนตัวและหน้าที่การงาน จึงเป็นสิ่งสำคัญในเดือนนี้ ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวราศีธนูที่ยังโสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นในเรื่องความรักคุณจะรู้สึกถึงเสน่ห์ที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนทำให้มีคนสนใจและเข้ามาทำความรู้จักคุณมากขึ้น โอกาสในการพบเจอคนพิเศษมีสูงมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่อายุน้อยกว่ามีหน้าตาดี และมีบุคลิกสุภาพเรียบร้อย นอกจากนี้ยังมีโอกาสที่คนที่คุณรู้จักอยู่แล้ว อาจต้องการยกระดับความสัมพันธ์กับคุณ 4.
ดังนั้นควรเปิดใจและให้โอกาสกับความสัมพันธ์ใหม่ๆ ที่อาจเกิดขึ้นแต่ก็ควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคู่ครองด้วยเช่นกัน อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายที่อาจเกิดขึ้นจากการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เนื่องจากในเดือนนี้คุณอาจมีแนวโน้มที่จะใช้จ่ายเงินเพื่อความสุขและความสบายของตัวเองมากขึ้น 4. การรักษาสมดุลระหว่างการลงทุนในความสัมพันธ์และการรักษาสถานะทางการเงิน จึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่สำคัญควรระวังการถูกดูดซับจากคนที่เข้ามาในชีวิตด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์ 1. แม้ว่าเสน่ห์ทางการเงินอาจดึงดูดคนเข้ามาแต่ควรใช้วิจารณญาณในการพิจารณาความจริงใจของอีกฝ่ายด้วย โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีธนูทั้งที่มีคู่และโสด ในการเสริมสร้าง และพัฒนาความสัมพันธ์แต่ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย และการแสดงออกทางอารมณ์เพื่อรักษาสมดุลในชีวิต และความสัมพันธ์ให้ราบรื่นและมั่นคง